อ๋อลูกสาวเขาหามาให้ทำจะทำจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นเพราะว่าวันอาทิตย์พี่ต้องไปโบสถ์เมื่อก่อนนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวทำแต่งานน่ะคิดว่าลูกโตแล้วก็เลยว่าให้เวลากับเขาบ้างคือไม่ใช่ว่าทำเพื่อเงินโจทย์ก็คือว่าสามารถที่จะ support ครอบครัวได้ support งานของพระเจ้าได้ พยายามจะดูทุกอย่างว่าจะหนึ่งกระดาษไม่หมดสองน้ำยาต้องเต็มตลอดเนียบไหมล่ะ <laughs> เพราะไม่ไม่รู้แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไร เวลาทำงานเขาจะให้กำลังใจเป็นกันเองมากกว่าไม่ใช่ว่าเป็นลูกน้องหรือว่าเป็นแม่บ้านทำเหมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกันขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ชื่นชมการทำงาน ก็มีบ้างคือไม่ไม่ท้ออะทำอย่างเต็มที่ให้คุณมองในแง่บวกของเรา ให้ได้อะไร และให้เกียรติคนคือพระเจ้าบอกว่าเราต้องรัก เขาแม้ว่าเขาไม่น่ารักขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าอวยพรที่ให้เราได้ทำงานที่นี่แล้วก็ให้เรามีสันติสุขในการทำงาน